วันนี้เรามาทำเมนูข้าวไข่ข้นกุ้งค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็วิธีการทำเลยค่ะ นำกุ้งมาแกะเปลือกนะคะ แล้วก็เราจะหั่นหรือไม่หั่นก็ได้นะคะ กุ้งจะหั่นไม่หมดนะคะ เราจะไว้เป็นตัวๆไว้ส่วนหนึ่งค่ะ ตอกไข่ใส่ลงไปค่ะ ปรุงรสค่ะ น้ำตาลครึ่งช้อนกินข้าว น้ำมันหอย ซอสฝาเขียว นมข้นจืดหรือจะใช้เป็นนมสดรสจืดก็ได้ค่ะ แต่ถ้าหากว่าใครกลัวเลี่ยน เปลี่ยนจากนมเป็นน้ำเปล่าแทนค่ะ พริกไทยป่น คนให้เครื่องเข้ากันนะคะ นี่เราใช้น้ำมันหมูนะคะ นำกุ้งลงไปเลยค่ะ ใช้กระทะเทฟลอนทำเราก็จะใช้น้ำมันไม่เยอะนะคะ ถ้าหากว่าเราจะใช้กระทะเหล็กกระทะสแตนเลสทั่วไปก็ได้ค่ะ แต่ก็ต้องใส่น้ำมันเยอะหน่อยค่ะ กุ้งจะสุกง่ายนะคะ แล้วก็ผัดกุ้งแป๊บเดียวนะคะ นี่กุ้งจะไม่มีใสๆเลยนะคะ ก็คือสุกหมดแล้วพอแล้วนะคะ ไม่ต้องผัดมากเดี๋ยวจะแข็งเกินไป ไข่ที่เตรียมไว้คนนิดนึงค่ะ ให้เครื่องปรุงมันกระจายทั่วๆ แล้วก็เทลงไปเลย เบาไฟหน่อยค่ะ นี่พอไข่เริ่มเป็นจับตัวเป็นก้อนสุกดีก็เขี่ยให้ไข่ที่ไม่สุกโดนความร้อนนะคะ ถ้าเราจะทำให้สีสวยๆนะคะ เปลี่ยนจากซอสปรุงรสฝาเขียวเป็นซีอิ๊วขาว สีจะสวยกว่านี้นะคะ ไข่ข้นนี่ขึ้นอยู่กับความชอบของเราเลยนะคะ ว่าจะชอบให้เยิ้มแค่ไหน ถ้าหากว่าไม่ชอบสุกมาก เยิ้มมากๆ เราก็ไม่ต้องทอดนานค่ะถ้าหากว่าชอบแบบสุกมากนะคะ เราก็ทอดจนแห้งดีนะคะ แล้วก็นำขึ้นได้เลย แล้วก็จะพอแล้วนะคะ เพราะชอบทานแบบให้มันเยิ้มๆแบบนี้ค่ะ ปิดไฟเลยค่ะ โรยหน้าด้วยต้นหอมผักชีค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปต่อไปของพวกเราค่ะ และสามารถพูดคุยสอบถามกับพวกเราได้ที่เพจ Facebook สวนครัว cooking นะคะ อย่าลืมกดติดตามเพจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ